สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดูรถไถ ฟอร์ดห้าพันครับผมนี่ฮะ แต่สติกเกอร์ที่เขาติดมาเป็น หกพันหกร้อย ครับผมไม่ใช่ครับนี่ฮะ คันนี้เป็นฟอร์ดห้าพันครับนี่ฮะคันนี้เป็นฟอร์ดห้าพันครับ เอกสารคันนี้ยังเป็นอินวอยอยู่ครับผมเอกสารยังเป็นอินวอยอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูสภาพรถใกล้ๆโดยรวมครับนี่ฮะสภาพรถใกล้ๆโดยรวมครับนี่ฮะ คันนี้เราตั้งอยู่ที่สองแสนสองหมื่นครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ดันหน้าหางหลังครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆครับว่า ผิวพรรณ แล้วก็อุปกรณ์ นี่ฮะเครื่องเกียร์ท้ายเป็นยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับนี่ฮะ รถคันนี้ด้านหน้าจะเป็นของ กอเกษตรลำนาลายครับผมนี่ฮะกอเกษตรลำนาลายนี่ฮะ คานใบมีดสวยครับ นี่ฮะคานใบมีดสวย ส่วน คานล้อก็ยังสวยครับผมเป็นคอช้างมาแล้วครับคันนี้เป็นคอช้างแล้ว ยางหน้ายังดีครับผมเป็นของดีสโตนครับ นี่ฮะส่วนคันนี้จะเป็น เสื้อสูบจะมีรอยเชื่อมมาครับผมแต่ว่า เราจะให้เสื้อสูบ พร้อมลูกสูบของ หกพันหกครับนี่ฮะเราแถมให้ไปด้วยครับผม ไปถึงลูกคุณลูกค้าก็ นำไปนำไปประกอบได้เลยครับผมนี่ฮะ นี่ฮะเราแถมเสื้อสูบ ของหกพันหกพร้อมลูกสูบ พร้อมอ่างเพลาอะไรพวกนี้เราให้ไปหมดเลยครับผม สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไปก็ จะได้เสื้อสูบเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับนี่ฮะ ชดเชยเสื้อสูบที่แตกไปครับผมนี่ฮะ ชดเชยเสื้อสูบที่แตกไปครับ ก็จะเป็นเสื้อสูบ ที สาม ครับที่เราจะแถมไปให้ครับเป็นของหกพันหกครับ นี่ฮะ ส่วนเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ห้าพันครับนี่ฮะ จะเป็นเกียร์ห้าพัน เกียร์กลางแปดคูณสองครับนี่ฮะ เราจะพามาดูสภาพโดยรวมครับ คานใบมีดสวยครับผม คานใบมีดสวย นะฮะ คานใบมีดสวย นี่ฮะรถเราไม่ได้ล้างครับผมเราให้ ท่านลูกค้าได้ดูสภาพตามการใช้งานจริงครับเนี่ยไม่ได้ล้าง หางขึ้นเร็วครับหางขึ้นเร็วคันนี้หางขึ้นเร็ว ระบบไฮดรอลิกดีครับผม เกียร์ท้ายดีครับผมนี่ฮะ ยางหลังจะเป็นยางแท้ของไฟสโตนครับนี่ฮะ ดอกยางก็น่าจะอยู่ประมาณ ดอกยางน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดอกยางหายไปครึ่งหนึ่งครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูท่อนท้ายด้านหลังครับ นี่ฮะ ซีลล้อก็ยังดีอยู่ครับผมแห้งๆครับ ส่วนฝาไฮก็จะมีรัด จะมีรัดอยู่หนึ่งฝั่งครับผมนี่ฮะจะเป็นรัดอยู่ฝั่ง รัดฝั่งซ้ายครับ นี่ฮะ คันนี้เราตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ครับ เอกสารอินวอยครับ คันนี้เรามีอุปกรณ์หลังก็จะเป็น ผานสี่ของ ที ที First ครับนี่ฮะ ผานสี่ของ ที ที First นี่ฮะ นี่ฮะ ที ที First ที ที First หางสี่เลยครับผมคันนี้ คัดท้ายอะไรยังอยู่ครบครับ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพโดยรอบครับอันนี้เป็น เป็นมุมด้านหลังครับ นี่ สภาพตามการใช้งานจริงครับผมไม่ได้เก็บสีครับ นี่ฮะ นี่ครับพาดูใกล้ๆ สำหรับใครที่สนใจก็ เข้ามาดูตัวรถได้ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ครับนี่ฮะ เรามีให้ท่านลูกค้า ได้ดูหลายคันครับ สนใจก็ เข้ามาดูได้ครับผมนี่ฮะ ติดตามหน้าเฟซแล้วก็หน้าเพจได้ครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube ครับ คันนี้ระบบ power เป็น กระบอกซักข้างครับผมนี่ฮะ ระบบ power เป็นกระบอกซักข้างครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นของกอเกษตรลำละลายครับนี่ฮะสำหรับใครที่ ชอบระบบ control ที่ เร็วก็ นี่ฮะ ค่ายนี้ก็ไม่ผิดหวังครับผมสำหรับกอเกษตรครับนี่ฮะ ระบบ control ใบมีดเร็วครับ นี่ฮะ คันนี้เราตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ครับ มีเสื้อสูบของ หกพันหกร้อย ครับพร้อมลูกสูบนี่ฮะแถมไปให้ด้วยครับผม นี่ฮะ สามารถนำไปเปลี่ยนนะฮะชดเชย เสื้อสูบติดรถที่แตกนะฮะ สามารถนำไปเปลี่ยน นะฮะ สองแสนสองหมื่นครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ เข้ามาดู ตัวจริงได้ครับที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับนะฮะ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นครับ นะฮะ เจอกันใหม่คันต่อไปครับผมสำหรับใครที่ นี่ฮะ กำลังมองหาหรือกำลัง ต้องการรถที่จะ นำไปประกอบธุรกิจก็นี่ฮะฝากติดตามได้ครับผมที่ เฟซบุ๊ก ช้างให้สุรินทร์ครับนี่ฮะเพจก็ ช้างให้ รถไถฟอร์ดครับนี่ฮะฝากติดตามได้ครับ ส่วนคลิปวิดีโอก็ ส่วนคลิปวิดีโอการทำงานก็เดี๋ยวเราจะ ทำช่อง YouTube แล้วก็ลงให้ทางท่านผู้ชมได้ติดตามดูครับ เรามีเข้ามาเรื่อยๆครับผมนี่ฮะ สภาพยังไม่ได้ทำสีครับให้ ท่านลูกค้าได้ดูสภาพตามการใช้งานจริงเลยครับนี่ฮะ ส่วนใครที่ชอบสีสดๆใหม่ๆก็ นี่ฮะ เข้ามาคุยแล้วก็ นี่ฮะสั่งทำสีได้ครับนี่ฮะ คันนี้เราตั้งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ครับผมเอกสารอินวอยครับ อุปกรณ์หน้าหลังครบครับนี่ฮะ เจอกันใหม่คันต่อไปครับผมสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ